โอ้ยละดินเอ๋ยดินสูงคอยพี่ยืนง้อยน้ำตาลัง คิดอาโทอาถัง กำยังเว้นแต่กี้น้ำทามนี้ อยู่บ่เศร้า เหงาในสวงโอ้ย โอ้ยน้อโอ้ย ละเด้อ ละเดือน11คอยลมบ่อยๆเขาเหลียงอ่อนใกล้ถึงตอนสิได้เบายามเห็นเขาแก่หวย เมียคนสวยหนีไกลบ้านไปทำงานอยู่ต่างถิ่นไปหากินอยู่ต่างบ้านสงสารน้องพ้องยักอาย มาเสียดายความเว้าเข้าเฮาอยู่น้ำกัน แสนสุขสันต์หันษาความรักภักดีทวีล้น ลูกสองคนเฮาเคยเลี้ยงจนสูงเพียงพ่อแม่ยากจังแหน่เจ้าจังถิ่มไหลอายมันห่างนี้ หรือว่าบุญแต่กี้น้องกับพี่บ่มีหลาย ว่าเลยกลายเป็นขมผู้จมน้ำแม่นตัวไอ มาเสียดายความเบาสองคนเฮาพันผูกลูกเป็นสายยึดมั่นความฝันอายมุนทลาย คิดสิยับโยกง่ายไปจากทินสิ้นความหวัง อันนี้จังลูกทั้งสองอายปล่อยวาง บ่มี ใด สุดหัวใจหมายมันมานำกันตั้งแต่ก่อนบัดเจ้ามีคู่สอนนอนรวมผัดเราลืม ฟ้าเอ้ยฟ้ามืดขึ้นมันยังตืมความหลัง มันปักฝังหัวใจข้าแทง ถูกแรง เศร้า เจ็บบ่เศร้ายันมันเป็นความแค้นหรือสายแน่นมันดึงจองเอาธรรมะเข้าประคองสุดสมองยกให้ดวงแก้วหน่วยพระธรรม เป็นหนทางนำให้พาเฮาไปถึงที่สิสั่งแต่ความดีเมียบ่มีกะยาถอนบ่ขออ่อนห่วมพอใด อันความหวังตั้งไว้บัดมาเน่าแมงใน จักว่าเป็นน้ำไผ่ผู้เกี่ยวเว้นนกน้ำเกี่ยว เหลียวมองดูบุตรน้อยหัวใจลอยขาดเป็นทอน ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหอน ขาดเป็นทอนอ่อนซ้อนลูกน้อยให้คันถึงเบา แม่อยู่ใส คันถึงเบา แม่อยู่ใส ว่าเด้ยาย โอ้ย ละเด้อ